เอาล่ะคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องเพลงนะคะ แฟนเพลงของ The Star Idol ได้ฟังกันไปแล้วสำหรับน้องภูมิ น้องบูม
ฮะ
ล่าสุดค่ะ ก็ถึงคิวของเพื่อนซี้นะคะ อย่างเอินเอินฟาติมา แล้วก็คอปเปอร์เดชาวัตค่ะสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนซี้กันแต่ว่ามาจับเป็นคู่จิ้นค่ะ กับบทเพลงที่คุณผู้ชมจะได้ฟังกันนะคะ เป็นเพลงน่ารักน่ารักตามวัยกับเพลงโอโอ
ฮะ ใช่ ใครก็ตามครับที่ได้ติดตามรายการ The Star Idol ตั้งแต่ทำการแข่งขันกันก็จะเห็นว่าคู่นี้เขามีความสนิทกัน แล้วแฟนๆก็จิ้นกันเยอะว่าเอ้ยคู่นี้เขามีความน่ารัก
อืม
นะครับพอล่าสุดครับซิงเกิลที่ สาม จาก The Star Idol ครับก็เลยเอาใจแฟนๆสายจิ้นกันซะหน่อย จับคู่นี้ออกซิงเกิลคู่กันครับ ชื่อเพลงว่าโอ๋โอ๋ครับ แล้วบอกเลยว่ามิวสิกวิดีโอน่ารักสดใสสมวัยเป็นเพลงรักใสๆสไตล์วัยรุ่น และที่สำคัญครับนอกจากมีเอินเอินและคอปเปอร์แล้ว
ค่ะ
นะฮะยังมีนักแสดงวัยใสครับจาก Day One ครับน้องเฟย์น้องซีและน้องการครับมาช่วยเติมเต็มความสดใสใน เอ็ม วี นี้อีกด้วยครับ
ชื่อเพลงโอโอค่ะ
โอโอ โอโอ
ก็จะเกี่ยวกับการให้กำลังใจมากกว่าค่ะ เป็นการแบบเข้าไปปลอบใจเพื่อนๆที่แบบเศร้าหรือว่าเหมือนแบบตั้งใจทำอะไรแล้วเขาแบบ fail กับการที่แบบไม่ได้สิ่งที่แบบอยากได้หรือว่าไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ก็สนุกดีครับเพราะว่ามันก็เป็นเอ่อประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ
อืม
ที่พวกเราทั้งสองคนได้เรียนรู้นะครับ
ตอนแรกคิดว่าอืมมันเยอะมากเลยอ่ะสามสามสิบกว่าซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ มันเยอะ
ใช่ แต่ว่าพอถ่ายไปเรื่อยๆก็เริ่มสนุกค่ะ
ฝากติดตาม เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยนะครับ พวกเราทั้งสองคนก็ตั้งใจทำมากๆนะครับ
อ่าใครที่เป็นแฟนของน้องเอินเอินนะครับและน้องคอปเปอร์ยังไงก็รอติดตาม เอ็ม วี เขาให้ดีครับว่าจะน่ารักสดใสขนาดไหนติดตามได้เร็วๆนี้ครับแต่สิ่งที่ไม่ต้องรอเลยก็คือหกโมงเย็นวันนี้ฮะคุณสามารถฟังเพลงโอ๋โอ๋ของเอินเอินและคอปเปอร์ได้ครับผ่านทาง
ค่ะ
JOOX รอติดตามได้เลยครับโอ๋โอ๋หกโมงเย็นนะครับ
ใช่แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ